ตอบว่า
อิสระครับ
ดึนดึนดึน
กูคิดว่าอิสระเหมือนกันจากอัปเปอร์คัต
โดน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  เราเริ่มที่คุณหมอก่อนใช่ไหม
Listen to the doctor
ฟังหมอ
ฟังหมอครับ
เชื่อหมอ
เอาล่ะใครเป็นอะไรบ้างเนี่ย
พี่จ๊อบเป็นวาริโอแน่นอน
ผมเป็นสุภาษา
เป็นคุณยาย
ของผมชัดเจนอยู่แล้วไอ้แว่นดำหัวหลิมเนี่ยผมเป็นคนแรกนะ
ขอเชิญคุณหัวหลิม
ไปคุณหัวหลิม
ไปเลยคุณเป็นอะไรมา
ผมไอ้กระดูกนิ้วร้าวครับ
นี่
หมอหมอจะให้คำสั่งด้วย
อะไร ทำหน้าเหมือนคุณกำลังกินอะไร
ของของที่ขม
ขมมากๆแล้วทำหน้าไงอ่ะขม
ไหนไหนไหนหน้าขม
เฮ้ยหันไปมองผีเหรอหรืออะไร
ไหนหน้าขม
อะไรวะ
หมอช็อกเลย
เพื่อนต้องโหวตว่าคนนี้ทำหน้าขมไหม
ไม่
เฉยเฉยเมื่อกี้ไม่ขมเลย
ไม่ให้กำลังใจกันสิ
มันไม่มีอ่ะมันไม่ขมอ่ะ
คือต้องเล่นมินิเกมด้วยแล้วทำตามคำสั่งหมอด้วย
อ๋อ
เขาจะดูว่าคุณเชื่อหมอไหม
คุณสุภาษา
มามา
ใช่ปะ
ทำท่าจระเข้ตะโกนอาหารที่คุณอยากกินอ่ะ
เฮ้ยอยากกิน
ด้วยตะโกนด้วย
อยากกินลิ้นวัว
หมอช็อกเลยมันตะโกนมันตะโกน
นี่ไงกดไลค์กดไลค์ใครได้ไลค์เยอะสุดชนะ
กดไลค์เหรอ
อ่ะกดไลค์อ่ะกดไลค์กูยังคาใจหกสิบสามเท่ากับหกสิบแปด
ได้ยังไงไอ้ของคุณเป็นธนูนะ
ทำไม
แล้วยิ้มไปด้วยยิ้มยิ้มทั่วไปนะ
ยิ้มยิ้มให้ได้ใหญ่กว้างที่สุด
ยิงยิง archer คุณยิงไปด้วยยิ้มไปด้วย
ไม่โดนหรอ
หมอถึงจะเป็นลมอีกแล้ว
ต่อยเร็วไปหรือเปล่าเมื่อกี้ออก action อ่ะ
อ่ะอ่ะเอาให้ให้
ให้
ให้ให้อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้ในท่าหมัดน่ะ
ไม่รู้สึกเหมือนกดไลค์เลย
เฮ้ยอ๋อมีไปดวลกันด้วยอ่ะ
เอาดวลกันดวลกัน
ยังไง
หนึ่งกับสี่
อะไรเนี่ย shaking กับ turn jumping คืออะไรกระโดด
หมุนตัว
หมุนตัวด้วยเหรอ
หมุนตัวด้วย
แล้วทำอะไรอ่ะ
อันนี้จัดจัดรูปให้พอดี
จัดรูปจัดรูป
กระโดดมุด
ตกเก้าอี้เลยเนี่ย
ไอหมอ
เริ่มไม่ไหวกับไอ้หมอแล้ว
มันก็พอได้อยู่เมื่อกี้มีคนจัดถูก
เอากดไลค์กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยครับ
ไป
ภาษาภาษา
มามา
ใครวะ
เขาก็ได้นะ
เกมมันเข้าจะยากหรือเราอายุมากเกินไปวะ
นั่งแล้วนั่งแล้วยืดขาคุณไปด้วย
ไม่ยืดขา
ไหมอ
ไอ้หมอกดไลค์
ไอ้
อ่ะ
เพื่อนว่าไงผมตามตามหมอ
เชื่อหมอ
เชื่อหมอเขาทำตาม
ให้ให้
หมอกดไลค์อ่ะ
คุณยาย
คุณลุงคุณยายวะ
ไม่รู้
แฟชั่นนิสต้า
โอ้โหท่าคุณยืนให้สูงที่สุดได้ขย่งเลยขย่งเลย แล้วคุณทำทำท่าตามด้วยบิดบิดตัวตามเขาอ่ะโอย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 ขย่งด้วยขย่งด้วยโอยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอเคหมอหมอ
หมอไอ้
ไอ้นี่กดไลค์ก็เรียกกดไลค์
กดไลค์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 
ไอ้หมอมันรู้ได้ไงว่ามึงขย่งไว้
เออ
เฮ้ยมา
วลิม
ไอ้หมอมึงเอาโจทย์ง่ายๆกูบ้างสิอุ้ยทำท่าอัศวินอะไรอ่ะ pigeon toe and shaking your thumb
นี่ทำหน้าไก่ทำหน้า
ทำท่าไก่โอเคได้จัดให้ไก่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 
ไม่กินผักคุณ
เนี่ย
เออผมจะกินเนื้อสัตว์นะเมื่อกี้
ไม่ได้เลย
ไม่กินผักไม่เยอะแผลมันเยอะเสียอย่างนี้
กูกดกูกดไลค์ให้กูชอบท่าเต้นไก่
อะไรวะหมอไม่ไม่กดไลค์ให้กูได้ไงวะ
โอเค
อันนี้ให้ขัดสมาธิ
เล่น
กางขาให้กว้างที่สุด
Wave around.
แล้วทำท่าทำท่าตุ๊กตาหน้าปั๊ม
หมอเจ้า
โอ้เนี่ย
กูทำขาให้กว้างทำไมวะ
หมอสั่งไง
หมอสั่ง
โอ้ยเจ็บ
เขาต่อไป
เฮ้ยโดนกันแล้วโดนกัน
มาสองคนละใครนะ
เชียร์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 อีกฝั่ง
พี่หลุย
เชียร์อีกฝั่งนะ
เฮ้ยดีมากเลยพี่หลุยเลยสู้สู้มันยังไงอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
ไอ้หมอมันรู้ได้ไงวะ
อะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
อ่ะกดไลค์กดไลค์มันมันหมอหมอบอกว่าเยี่ยม
เอาไปสามไลค์
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ใช่เนี่ยพี่ปู
ร้องร้องเหมือนซอมบี้
ไม่กินของเล่นแล้วทำเสียงด้วย
กดไลค์
กดไลค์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 ชอบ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 
ชอบท่อนนี้จัง
สั่งมาแล้ว
เออให้กำลังใจตัวเองในขณะที่คุณกำลังโยกตัวไปด้วย
เฮ้ยกูเก่งมากเลยเฮ้ยเฮ้ยกูเก่งมากเลยเฮ้ย
อะไรนะกูได้ยินแต่เฮ้ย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 
อะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ไอการให้กำลังใจตัวเองมันคือเอ้ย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 เนี่ยเหรอ
อ่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์
ไลค์ก่อน
แต่อย่างน้อยมีมีเก่งมากเลย
ประเทศนี้ได้อะอะไรเนี่ยโคซิ่ง
หลับตา
เล็บแบบไหนอะไร
หลับตาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กด้วย
กรอบลูกตา
ปลาไก่
เฮ้ย
ปลาได้แม่นขนาดนี้
หลับตา
หลับตาเนี่ย
ไม่หลับตาสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ฝ่าแล้ว
กดไลค์กดไลค์
แล้วแล้วทำได้ไงวะ
ชอบชอบให้กำลังใจ
เออไอ้เหี้ยคนเจ๋ง
สรุปคะแนนวัดสุขภาพ
ใครฟังหมอเยอะที่สุด
อย่างนี้ตาหน้าเป็นโรคกรดไหลย้อนให้กูด้วยนะ
กดไหลย้อนได้กดไหลย้อน
นี่ต้องกินอาหารดึกๆจะย่อยบ่อยนะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหได้ไลค์ได้ไลค์จากการหลับตาเลย
เมื่อกี้กูกดไปหกสิบเลย
ไปได้เอง
โอเคหมดหมด
หมดแล้วกดไหลย้อน
อ่าหาหมอเรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปต่อยมวยอ่ะต่อยมวย
เฮ้ย
ต่อยมวย Go the distance โอ้โห
ขึ้น
ต้องมีต้องมีแบบ
แล้ว ไอ้นักมวยสองคนด้วยนะ
ไอ้พิกาบูอยู่ไหนวะ
มีกระบูสามร้อยหกสิบองศาตะกาเกียว
เกมนี้ง่ายมากมีคนละสี่ป๊อปเล่นมินิเกมแพ้เสียป๊อปแค่นี้
โอเค
แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรต่อยมวย
เกี่ยวต่อยมวยอะไรวะ
นี่ไงมันมันมีสังเวียนเดี๋ยว
โอ้โหชุดแล้วล่ำบึกเลย
เอาล่ะยังไง
เดี๋ยวมันจะสุ่มมาว่าใครได้เล่น
ไหนเล่น
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยต้องต่อยกันเหรอ
สวินนะ
ชูชูพี่เจงชู
ชูคืออะไร
ตั้งแขน
เอาเอาคนนึงคนคนนึงคนนึงปลา
ปลาพี่เจงปลา
เอาหัว
เฮ้ยเอาปลาไปปลาไป
หัว
เรียบร้อย
อ๋อต้องช่วยกันเหรอ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
เอา
เอาล่ะมามามา
ถ้าเกมไม่พูด
ทำไมได้แต่เกมมันเข้าใจยากวะ
เตอร์
ยืนตรงยืนตรง
เอาเอา
เอาระเบิดเอาระเบิดไปเร็วๆเอา
ยากอ่ะ
ไอ้กูถามจริงเป็นสังเวียนมวยมันเหี้ยอะไรให้ช่วยกันเนี่ย
เร็วมาเร็ว
ไอ้เจ๊งโซโล่เลย
เฮ้ยตะคอนโอ้โหเกลียดท่านี้
ช่อม
ไอ้ช่อม
โดนเออ
เอ็มอร่อย
เอาได้เลย
โดดได้
เทียม
ไปไปลุยถ้าถ้านวดถ้า
มาซา
ซาดมาซาด
จุดไฟจุดไฟส่องไฟสะท้อนไฟให้เข้าหน้าคนอ่ะอีกนิดเดียวไป
ไม่รู้ยังไม่ทันเห็นไอ้โจร
ไม่ได้รู้เรื่องเหี้ยเลย
เอาเวลาไปแปลก็หมดแล้วอ่ะ
ให้ทำท่าเลิฟ
ทำท่าแบ๊วๆหันไม่มองผีหันไม่มองเออ
นี่ไงผี
ฮะ
คนเราจะอยากเจอผีกันทำไม
อ๋อนี่ไงผีอะไรยังไง
เฮ้ย
ไอ้เอเอพี่บู
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยไป
ไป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 เอาได้นะ
ได้นะ
ทำอะไรลงไป
ทุกคนทุกคน
เฮ้ย
ชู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 
Open.
เฮ้ยดึงชักออกมา
มีเกงใน
บูชากางเกงใน
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยเกมคู่เกมคู่ต้องกล้า
ปากกาว
ปากกาวได้ไงอ่ะทิศทางเหรอจิกจิก
จิกจิก
จิก
จิก
โอ้โห
มันต้องเร็วเอามา
สปอร์ต
Squeeze.
เฮ้ย
เฮ้ยมาให้ได้มาให้ได้
เกมมันเร็วมาก
เกมมันเร็วแล้วกว่าจะเข้าใจอ่ะโอเค
กูขอร้องอย่าเป็นไอ้ขวดโซดากูไม่เอาแล้ว
เอ้ยบล็อกได้โอเคยังอยู่
ตายแล้ว
เฮ้ยกูดำกูดำนี่หว่า
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เอาละชีวิตนี้จะรอดไหม
เอาละ
เก่ง
เก่งเก่งมากเก่ง
มันเร็วขึ้นเรื่อยไปเลยอ่ะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไอ้หลุย
ไหน
เอาแต่ไม่ได้ทำไปก่อน
กระโดดปั๊บปั๊บไป
เฮ้ยช่วยสภาพจากบ่อน้ำ
พี่จอนแล้วมั้งมา
ทิ่มเลยทิ่มไปก่อนเลยช่วยกูเออทิ่มไว้ช่วยกูเออทิ่มไว้ไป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 ตรงนี้อะไรไม่อยากให้ดิน
ที่เลยที่เป็นต้นไม้
เล่าไม้อยู่แต่
บล็อกบล็อกอะไรอ่ะบล็อกอะไรอะไรอะไรได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยบู
เอา
ไอ้เหี้ย
เยอะเยอะ
กระมือเลยกระมือเลย
กระโดดกระโดดเลยเฮ้ยหลบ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 โอ้โหเฮ้ยไปดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เดียวเจ็บมือแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เหี้ยมันมืดอ่ะ
โอ้โหนี่ตัดไปเลยเนี่ย
คู่
แท็กทีมนี้
ไปคู่เลยนะไปคู่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนอ่ะ
เอาเรียบร้อยอ่ะ
โดนไง
เนี่ยคือเป้า
เกม
คนจะเข้าใจ
ปล่อยที่ที่มือ
ไปเกมต่อไป
นี่หลุดหลุดไม่ได้ต่อยเลยมวย
ไม่มีพี่ต่อย
กูก็กะว่าอ๋อเดี๋ยวเราใส่
มันออกหมัดกัน
โอ้โห for expert
in control
เฮ้ยเราไม่เปิดแล้วนะ
กดเข้าไปเลยเราจะต้องแบ่งทีมกัน
อ้าวเราไม่ออกสิ
เรา
เฮ้ยเอามึงอะไรเดี๋ยว
เล่นอยากเล่น
โอ้
เอาไป
ไอ้อินจะสลับบ้าง
ผ่านกัน
อ้าวกูก็เหนื่อย
ไม่อยากเลยไม่ได้อยากเลย
ไอ้เอาแพ้
ไม่รู้
ชัดเจน
อยู่ไออิด
เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมของนักแสดงก็คือ
เฮ้ยอยู่ไออิดสบายเลย
สบายอยู่ทีมเดียวกันแต่ว่าจะมีคนเล่นมินิเกมแค่คนเดียว
อ้าว
ทีมฝั่งตรงข้ามต้องเดาให้ถูกว่าใครเล่น
อ่า
คือ
เขาต้องต้องทำเป็นเนียน
ที่เห็นคือเล่นสองคน
ใช่
แล้วเปลวอ่ะ
เล่นคนเดียว
เอ๊ะเอ๊ะ
มันดับเบลดับเบล
ใครที่ต้องเล่นน่ะจอยมันจะสั่นบอกนะ
อ่า
อันนี้ทีมผมเล่นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาเราต้องดูละ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้จะรู้แล้วอันนี้จะรู้
แล้วผมแอบมือได้ป่ะผมแอบมือผมได้ป่ะ
เฮ้ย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 โอ้โหสั่นแรงเลยสั่นแรงสั่นแรงสั่นแรงเลยสั่นแรงเลย
ไม่ไอ้เกมไม่เห็นต้องทำมันสั่นอยู่แล้ว
มึงไม่ทำหน่อยนะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แล้วก็บอก
ทักอ
เฮ้ยโอ๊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 ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้
ตีดีตีดีตีดี
เอาตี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 อันนี้อะไรอ่ะอะไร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 
ไม่มีใครทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยทำท่าแบบจับทำท่าแบบ
น้องน้องคนไทย
เอาเจชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
อะไร
ชัวร์แล้วอย่างนี้ชัวร์แล้ว
เอวเอวลงลงทำไงวะเอ้ย
เอ้ยเอ้า
เอ้า
อย่าง
ทำท่าจระเข้ทำท่าจระเข้ทำท่าจระเข้อย่างนี้ไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้
ไปไปไป
เปิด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 ดิเปิดเปิดเปิดไงวะเปิดยังไงอ่ะเอ้าเอ้า
สองคนไทยกัน
ไอ้เกมจังเลย
เอาไป
สองคนละไทยกันอ๋อคือถ้ายิ่งเราเล่นไม่ผ่านเท่าไหร่อ่ะโอกาสที่จะผ่านข้ามจะได้เห็น
จะได้เยอะ
เราต้องรีบ success
เยอะ
จ๊อบ
เฮ้ย
ทัวร์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน
จากมึงนี่แหละ
กดเอ
ไอ้จ๊อบตัวไหนชัวร์ป่ะ
กดเลย
รู้ป่ะตัวไหน
กูตัวนี้แหละ
ซ้ายเนี่ย
เอ้า
ตรึนตึน
โดนจับโป้ง
โดนโดนแล้วล่ะโดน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 แล้วล่ะโดนโดนโดน
เราเราเน้นผ่านดีกว่า
ได้หมดเลยผมไม่รู้แล้วไอ้เหี้ย
ไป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 มึงมาดูด้านหน้าได้
จับตามองจับตามอง
เอาละ
ทำท่าเหมือนกันเลย
เอาไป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 
ไอ้วะเฮ้ยไปแล้วไอ้หลุยออกช้ากว่าดิ
ดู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 แบบนี้เหรอ
อะไร
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้ไอ้แขนที่แต่ยิงออกเต็ม
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
กินกินกินเพิ่มกินเอาเอาหมา
เอ้ย
อาเชอร์อาเชอร์เฮ้ยเกมที่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอส่งที่
เฮ้ยทุบป่ะยิงแล้ว
เฮ้ย
แล้วเอาซะแล้วเอาตรงงตรงงเลยแฟชั่นนิสต้า
อาหารหากล้องหากล้องหากล้องนะครับ
ไอเกมนี่ไอเกมนี่มันพร้อมกันเลยอ่ะ
แล้วไอ้ สองคนละที่ไก่กันน้อง
ว่าไง
แทมแทมเติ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 มกูว่าไอ้หลุย
กูว่าไออิด
เอาแล้ว
ไปตกลงกัน
เพราะกูเห็นหลังๆไอ้ไอ้ไอ้หลุยมันชอบดีเลยแต่แล้วบางทีไอ้เกมเนี่ยมันไปแล้วไอ้หลุยมันมันมันออกมาเออกูรู้สึกว่าเป็นไอ้อิดจากจากจากสายตานะ
เออแต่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 กูก็ดูไม่ชัดเหมือนกันแต่กูเชื่อมึงดีกว่า
ผมว่าไอ้
เอาอิสระเลยนะ
อิสระตัวเหี้ยอะไรนะ
เบอร์สองเบอร์สอง
ตอบว่า
อิสระครับ
กูคิดว่าอิสระเหมือนกันจากอัปเปอร์คัท
โดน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 
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ง่ายนะไม่ง่ายนะ
เราเราต้องลองกัน
เนี่ยแล้วแล้วเนี่ย
เราต้องลองกันมึงไปชี้กำแพง
เออมา
แล้วกูจะดู
ให้ชัดเลยดูให้ชัดเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
มือสั่นสั่นบ่อยซะด้วย
ไม่รู้
เอาโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาชัดแล้วชัดแล้ว
คนพักคนพัก
คนพักเลยโดนโดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้าไข่ดอกสองคนละที่ไข่กันนอ เฮ้ยโอ้ยเนียนเนียนชิบหายเลยเนียนเนียนชิบหายเลย โอ้แต่ต้น
ตั้งใจเล่นเกมหน่อยดิวะตั้งใจตั้งใจหน่อยเพื่อน
ดูไม่ออกเลย
ไข่
ดอกสองคนละที่ไข่กันนอ
ไป
หัวหลิงไปจัด
ฮะ
หัวหลีไม่จ๊อกนะ
ใช่หัวหลิงนี่มันหลอกกูไอ้จัดมึงจะจับสุดท้ายมึงก็เอาเลยเหรอ
มึงจับได้กันปะล่ะเอา
เอาคน
ไปไปจ๊อกกันเลยจ๊อกอ่ะโดนแล้วมึง
ดึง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 
โดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
เกมเกมซัดเนี่ยมึงก็พังนะแล้วมันเกมแรกเลยเนี่ยเราก็เจ๊งชัยเลย
ไอ้สัตว์แม่งรู้ได้ไงวะ
ก็รู้ มึงยังจะถามอีกรู้ได้ยังไง
เอาละได้ที่ แน่เลย
เฮ้ยอันนี้ต้องไปทางไหน
หันหันไปฉีดหันไปฉีดเลย
เฮ้ยผมพอเห็นอยู่นะผมพอเห็นอยู่นะผมเห็นอยู่นะ
ไม่เดิน
เราตัวติดกันเลยว่ะเฮ้ยเรามาตัวติดกัน
เฮ้ยเอียง
เฮ้ยจอยเหมือนจอย
เฮ้ย
เหมือนจอยจอยมีปัญหา
จอยจอยมีปัญหา
เป็นแท็กติกแท็กติก
เฮ้ยปัญหาได้ไง
นี่
อุ้ยไอเกมนี้ยากไอเกมนี้
ใช้ใช้ไม่ก่อน
ไปแล้ว
ไม่ได้
เราตัวติดกันเราตัวติดกันอะไรไม่รู้
ครับเฮ้ยครับ
โอ้ยดูยากมากอ่ะ
Match colors.
ปลาปลา
Match color match color
เอาเลือกสีเลือกเลือกสีเลือกเลือก
ไอ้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 จัดเลยไอ้ไอ้ไอ้คนจริงไอ้คน
ทำอะไรจะกินกันด้วย
ไอ้เด็กเลยเมื่อกี้ขยับอยู่คนเดียว
เรียบร้อย
เกมจับโป๊กเกมจับโป๊ก
มันก็เอาตูดพยายามตูดบังคับนึกว่าตูดมันจะบังคับทิศทางนะจบเอาตูดนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้นี่ขยับไปแล้วปากอย่างนี้
ใครหนอสองคนละนี่ใครกันหนอ
มันชัดอยู่แล้วไอ้อิดซื้อมา
ไอ้คนซื้อมา
มาต่ออีกครับ
ไอ้อีกครับ
กูมีหนวดนะ
โดนโดนแล้วล่ะโดนแล้ว
ยากมากอ่ะ
โดนแล้ว
ถ้ามันไอ้เหี้ยเกมมาริโอเล่นไม่เป็นไงเรื่องทำอะไรวะ
ไอ้ไหน
อย่าเอามาเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเสมอต่อ
เสมอเสมอนี่ไงต่อเลยคือตอนนี้พี่จ๊อกคือวาริโอไอ้ต้นกล้าคือสุภาษาเหมือนเดิมพี่จ๊อกคือคุณตา
ไอ้ไอ้หัว
คุณตากดหน่อยครับคุณตาครับ
คุณตาครับ
คุณตาใครมึงเนี่ย
ใครมึง
มันไม่ได้อยู่เลยว่ามึงเป็นคุณตา
เรียก
อ่าเมื่อกี้จอยใครสั่นนะ
อะไร
แล้ว
จับยากตรงนี้จับยาก
เฮ้ยเป่าให้เขาเลยเป่าให้เขาเย็นเป่าให้เขาเย็น
คิดคิดกันไว้จ้าคิดกันไว้จะได้รู้
จำจ
หนึ่งสองสาม
ไม่เล่นให้ถูกละมันไม่ได้คะแนน
ช่างแม่งเอาให้ตรงกันก่อน
ไม่ทำไม่ได้
นิดนึงนิดนึง
เอาไปแล้วหนึ่งสองได้เราต้องนับเราต้องนับเว้ย
มันได้
เฮ้ยไม่มีสูตรนะไอ้ตัด
เออเราต้องนับเฮีย
มันได้เหรอ
มันจะได้ดิเอานะจ๊ะหนึ่งสองไป
ไปไป
มันร้ายมันร้าย
มึงหลอกกูไม่ได้หรอก
พอเราจะนับเข้าไปมันเริ่มรวน
มันงงมันงงเอ้า music ไอ้หนอสองคนละไอ้
กดแม่งเลยเฮ้ยกดไอวาริโอ
เลือกเป็นวาริโอ
โดนไหมโดนไหม
เรื่องเป็นวาริโอครับ
โดนไหม
โดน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 ไหนขอดูทีมมึงหน่อยดิ
เดี๋ยวเราจะลอกสูตรมันเลยเราจะทำการบอกก่อนว่าเราจะทำอะไรแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้โหที่เอายากเลยเอายากเลยเอายากเลย
เราแพ้เกมไม่เป็นไร
ให้พออย่าให้หลอกยากก็พอ
เราเน้นเนียนไปพออุ้ยเมื่อกี้เห็นเลยนะเหมือนมันได้ยินเสียงสั่นนะมันดังกึกกึกตรงเล็บมันไหนเนี่ย
โอ้อีเดอะฟูดหนึ่งสองสอง
มือลงนะมือลงนะ
<laughs>
อะไร
เริ่มเริ่มเฮ้ยมึงไม่รอนะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไอ้ความสามัคคีทีมมึงอะไรวะ
ได้เกม ขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาเพิ่งบอกอยู่ว่าอย่าไปสนใจเกม
อะไรไม่ได้
เราทุบเราทุบเราไปโน่นหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย ไปเลย
โอ้ยอันนี้เนียนเลยนะเนี่ย
ไปเลยล่ะ
ไปแล้วเนียนเชียว
เนียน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 
ไข่ว่า
เล่นดีเราทำหน้าไหนนะแล้วเสร็จแล้วเราจะดึงหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไข่นะไข่นะ
ไข่นะ
เอาละไข่หนอ
ไข่
ไม่ได้ชัดอยู่แล้วจ้ะ
สองคน
นี่ใครกันเนาะ
คนหนึ่งกำลังนับอยู่ อีกคนออก action เกมผ่านเลยนะ
ลิ้นชักเปิดซะแล้วไอ้คุณยาย
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ชื่อภาษา
นี่ภาษา
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เอาไม่บอกไม่บอก
ไอ้ชื่อภาษาที่กูเห็นน่ะไม่จ้องยังนับอยู่เลยไอ้จ้องคือคุณตา
อ๋ออ๋อต้องการภาษา
เออ
ภาษา
เดี๋ยวมึงอ่ะเอ้า
สองคนละนี่ไก่กันหนอ
เรื่องผิดได้ไงอ่ะ เรื่องผิดได้ไงอ่ะ
ผิดได้ไงอ่ะ
เรื่องผิดได้ไงอ่ะ
เอ้า
ไอ้บ้า
ก็ไอ้ต้นเกมนับอ่ะไอ้เหี้ยจ้องยังนับอยู่เลยไอ้ไอ้ไอ้ที่ผลไม้อ่ะ
เออรู้เลยไอ้ต้องการทำปุ๊บมัน
เออมันก็มันก็โดนอ่ะ
เข้าใจผิดกันมาตลอดเหรอเนี่ย บ้าบอ
นี่ต้องการมาทำแล้วมันเลยเฟลเลยดูเหมือนผ่าน
ใช่
อ๋อ
มือมันเลยไม่ออกไง
เอ้า
กูนึกว่าผ่าน
เออกูก็นึกว่ามันแบบ น้ำในหูกู
ไอ้อะไรวะเราไปรอโกยมาม่าเลย
แล้วเดี๋ยวมันจับ
บ้าบอแต่จ้องจะจะร้องเพลง
นี่เกมเลยเนี่ย
นี่เกมเลย
เออเกม
แล้วเกมอ่ะ
อันนี้ยากหน่อย
อุ้ยถ้ายากต้องการพลังไลท์นะ
เอา
ไลค์ก่อนไลค์ก่อน
ไลท์นะ
กดไลค์เหมือนตอนหาหมออ่ะ
เออ
เกมนี้ต้องทำสองอย่าง อย่างแรกคือเราเหมือนเล่นโกโกวา ไอ้เมดูซ่ามันจะอยู่กลางจอมันจะหันหลังอยู่ถ้ามันหันหน้ามาต้องอยู่นิ่ง
โอเค
เราอาจจะต้องไปบุก dungeon เพื่อที่จะไปฆ่าเมดูซ่า
โอเค
เราจะต้องเขย่าเพื่อเดิน แต่ทีเนี้ยมันจะมีอุปสรรคเป็นงู งูเท่ากับมินิเกม เราก็ต้องเข้ามินิเกมไป
โอเคโอเค
แล้วก็
อันนี้อันนี้ช่วยกันนี่
งานกลุ่ม
ใครฆ่าเมดูซ่าก่อนชนะ
อ้าวโอเค
งานกลุ่มผสมเดี่ยวแล้ว
เออ
มันก็คืองานเดียว
โอ้ย
ไอตัวจริงใส่เป็นชุดอัศวินแล้วเหมือนอสุจิเหมือนกัน
เฮ้ยนี่มันเฮ้ย
โอ้ยซ่าซ่าแต่กบ
ไม่ตามมา
ไม่ว่าแต่กบดิ
มึงเคยดูไหมเนี่ย
เดินไง บอกแล้วว่าทำท่ายังไงอ่ะเขย่าเหรอ
เขย่าเพื่อเดิน
แถวไม่เดิน
ออกไปดิ
ระวังนะระวังมันโกโก้ว่าโก้คือนะ
ไอ้เจองู
เฮ้ยเจอ
มินิเกมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแทงนี่หว่างานแทงป่ะ
โอเค
ใครเร็วกว่าก็ปั้นได้ไปก่อนไปแล้ว
เอาไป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 
เฮ้ยโอเคเกมพี่เกม
อ๋อมันแย่งกัน
แย่งกันเลยแย่งกันเลย
เฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่ฟรี
เอ้า
ต้องหยุดต้องหยุด
ซ่า
ต้องหยุดอยู่เฉย
ซูเปอร์ฮี
และ
เอาเร็วเอากูกูใส่ข้างขวาเอาข้างซ้ายเล่น
เอาไม่ผิดเลย
โอ้โดนจับ
เอาแล้วงูงูนะ
อ๋อโดนจับอยู่ตอนนี้
แล้วไอ้เหี้ยโอ้ยมินิเกมใหม่ไม่มาอีกแวเนี่ย
Squeeze.
นี่หนีบหนีบหนีมาหนีบมาหนีบมาไปเดิน
โอ้ยนี่โดนโดนกูรัด
เอา
เอาโดนเอาเป็นหิน
เป็นหิน
ไปเอา
ไอ้เหี้ยมึงนี่ขยันโหดจริงเลย
โอ้โดนฟีดไม่ได้เล่นน่ะไอ้จอร์จ
อดเล่นเหรอ
เอาคุ้มโอ้ยกูไปไหนเนี่ยไปแล้ว
แล้วยังไงอ่ะไม่มีน้ำยาก็คือไอ้นี่เลยเหรอ
ใช่พวกมันไปแล้วล่ะ
ไหวแล้วเหรอ
ไปเลย
คนไม่มีน้ำยาแล้ว
เอาเอาด้วยเลย
ไปด้วยสองคน
ไม่มีน้ำยา
ไรน้ำยาพลังหมดเลย
กลายเป็นคนไร้น้ำยา
ไปเราไปร้านขนมจีนเถอะ
เอา
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราโดนฟีดบ่อย
เข้าใจแล้วเข้าใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นับ
สนุกสนุกสนุก
เออขออีกทีขออีกที
ไอ้อีก
ไอ้พ่อเขาจะเอาคนชนะออก
อ้าวไอ้หลุยไม่เล่นมือซ้ายเหรอ
กูเล่นมือซ้ายแต่นี่มือขวา
ต่อให้
Defeat Medusa.
ไป
Start.
ไปเลยวะวิ่งไปวิ่งไปโอ้ยไม่ได้พวก
เฮ้ยมันไม่ยังไงได้เร็วขนาดนั้นวะ
มามามาคอยยิกเลย
ไอ้เกมเดิมดิ
อ่า
เอาแล้ว
เอาเอา
อุ้ยมันมันมันไปเลยทำไมมันไปเลยจังวะไอ้เกมมันไปเลยจังวะ
เจ๊โคตรไวเลยจัด
เช็คไปอย่างเร็วเลย
Postcards.
อะไรไอ้ทำไมหมดแล้วเอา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 
เอาโดนจับ
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาเอาโหถูกเกมต่อไปมา
มันมันหยุดจนกว่าจะขึ้นมินิเกมอีกอัน
Wiggle.
ตรงตรงตรง
อ่ะดิ้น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 
วิ่งดูวิ่งดู
โอเค
เออผ่าน
ไปไปเลยน้ำยาสามคนมีน้ำยา
Scrub.
กำคือเหี้ยแหละโอ้โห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 
เอาเอาเอา
อ๋อมาด้วย
อ๋อมันระหว่างเลย
แล้วเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวนะเหลือกูเหรอเออเหลือคนเดียวในโลกลูกเหลือหน้าเฮ้ยเฮ้ยใจเดียว
Freeze.
แตกตาย
แตกหมด
ไร้น้ำยา
แตกหมด
บ้าป่ะ
พอระหว่าง
เล่น
ระหว่างมินิเกมมัน
แม่ต้องหันด้วย
อ๋อเอาเอาใหม่กูค่อยๆเดินแล้ว
เอาเล่น
ค่อยๆเดิน
เล่นเกม safe
คือปัญหาเราหมดน้ำยากัน
ไป
ค่อยๆเดินของกูละ
ยังไงเกมแรกมันก็ต้อง
อาเชอร์
เป็นซากก่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
Crouch in the zone.
เอาอีกแล้ว
อันแน่เขาเฉยๆกัน
เนี่ยกูหลบยังไงเล่นเกม
เฉยเฉยเฉยเออ
อ๋อมันจะยังก็ยาก
ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนอ้าวเขย่านี่เราไปเขย่าหันมาอยู่
ไอ้เอ้ยนึกว่ามันดีแล้ว
ไป
โอ้โดนหมดโดนหมด
กูอยู่เฉยกูอยู่เฉยเมื่อกี้
ค่อยๆเดินมึงค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่รีบ
Don't cry.
อย่าร้องไห้นะอันไว้นะอันไว้นะอันไว้นะเออ
โอ้
ไม่รู้กูกลัวโดนเมดูซ่า
เฮ้ยโอ้โหโคตรเร็วเป็นใครเป็นใคร
เป็นเป็นเป็น
มันจะหันมันจะหัน
เฮ้ยอันไหนมา
นิ่งก่อนนิ่งก่อนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าอยู่แล้ว
สควอตมีปลา
เรื่องของใครอ่ะเรื่องของใครวะ
โดน
เรื่องของใคร
ไอ้เหี้ยมันเสือกมีพึ่ง อุ้ยตัวนั้นเข้าชัวร์จริงนะ
ไอ้เร็วดิเหี้ยมันมันจะถึงไหม
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปเฮียไม่รีบ
เหี้ยกูเกลียดท่านี้ว่ะ
Scatter.
อะไร
โบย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 
ไอ้นั่นมันจะมาไอ้สัตว์ เอาเร็วดิข่วยงู
ยังจะถึงไม่ถึงอ่ะ
เออกูไม่ได้ ไม่ผ่านเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้ามไปดูซ่าสักทีจ้ะพี่โก้พี่โก้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยจ่อปากมาตั้งนานอ่ะสามเกมอ่ะไม่ผ่านสักที
เอออันนี้ก็สนุกนะ
เออสนุกดี
เฮ้ยชนะอยู่ต่อ
เอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้กูแพ้กูก็ไม่ได้ออก
วิ่งยังไงไปให้ถึงได้ขนาดนั้น
ซอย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 
เอาประมาณนี้จะตายแล้ว ดูสภาพแต่ละคน
จะตายแล้ว
คือไอ้เกมเนี่ยกูบอกเลยนะทุกคนไทยอ่ะครั้งละเทปอ่ะ แล้ววีคหน้าเราค่อยมาไทยกันใหม่
เดือนนึงดีกว่าเดือนนึงละครั้ง
ไอ้เหี้ย
แล้วเราก็เจอกับ WarioWare ครั้งต่อไปปีหน้านะครับ
เออได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี่มันก็ลงปีถัดไปแล้วป่ะ
ใช่ก็จริง
โอ้ทีนี้เราไปลง สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า
เออไปไกลไปเกินนะ
อ่ะขอบคุณที่ติดตามขอให้มีความสุขนะบ๊ายบายเจอกัน
แล้วกัน
กูหมดตั้งแต่ขวดโซดาเหี้ยอิดอ่ะ
ไอ้คนขวดโซดามันสุดไอ้เหี้ย
อยากรู้เลยอิดใช้เทคนิคอะไร ที่ขวดไม่อย่างเบี้ยว